เมนูนี้นะครับเป็นเมนูร่วมสมัยที่มีรสชาติแบบไทยๆครับคนผสานเมนูสองเมนูเข้าด้วยกันก็คือต้มยำแล้วก็ต้มข่านะครับเราจะทำต้มยำต้มข่าทะเลครับ ผมจะทำน้ำพริกแบบง่ายๆนะครับโดยใช้ข่าอันนี้ผมซอยบางๆไว้แล้วในการเป็นโขลกจะได้แหลกง่ายนะครับตะไคร้ก็เอาแต่ส่วนตรงโคนๆนะครับแล้วก็มีหอมมีกระเทียมนะครับคล้ายกับเวลาที่เราทำน้ำพริกแกงทั่วไปเลยมีพริกแต่เราจะใช้เป็นพริกสดนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบที่เราจะนำมาโขลกก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็จะนำตัวน้ำพริกที่เราได้โขลกไว้ ลงไปผัดให้หอมดีนะครับน้ำมันรำข้าวสองช้อนโต๊ะครับ พอน้ำมันร้อนแล้วนะครับเราลดไฟเล็กน้อยครับ มะเขือเทศครับผม นอกจากไม่เอาไส้นะครับเราก็จะไม่เอาผิวด้วยนะฮะ หั่นให้เป็นเต๋าเล็กๆครับเราก็จะได้แต่เนื้อมะเขือเทศที่ไม่มีผิวและไม่มีไส้นะครับกลับมาดูนะฮะ ตัวน้ำพริกของเราก็ เริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วครับ ติดกระทะบ้างไม่ต้องห่วงนะครับหลังจากเวลาที่เราใส่มะเขือเทศลงไปเนี่ยพวกเศษๆที่ติดกระทะจะหลุดออกมาหมดเลยนะครับมะเขือเทศเขาจะมีความเป็นกรดนะครับ ซีฟู้ดในวันนี้นะครับก็จะมีปูม้ามีหอยนะครับแล้วก็มีกุ้ง เดี๋ยวผมจะแยกกุ้งออกมาก่อนเพราะว่ากุ้งสุกง่ายนะครับ ใส่ปูม้าแล้วก็ใส่หอยตลับลงไปเลยครับผม ปิดฝาครับแล้วก็คอยให้ ปูกับหอยของเราสุกดีเป็นเวลาสามนาทีครับด้านในเขาบอกว่าเขาสุกแล้ว แล้วเปิดออกมานะฮะเมื่อกี้น้ำยังไม่ค่อยมีเลยนะครับตอนนี้เนี่ยน้ำจากซีฟู้ดก็ไหลออกมาแล้วครับผมเราเติมน้ำสต๊อกเพิ่มครับผมประมาณสองถ้วยตวงครับผม แล้วก็คอยให้เดือดอีกทีนะครับพอเดือดแล้วนะครับใส่กุ้งลงไปครับเนื่องจากว่ากุ้งแป๊บเดียวก็สุกแล้วนะครับสำหรับซุปตัวนี้นะครับผมจะใส่กะทิลงไปด้วยนิดหนึ่งเพราะเมื่อกี้เราบอกว่าเป็นต้มยำต้มข่านะฮะ เวลามีกะทิติดไว้ในบ้านเนี่ยครับสบายใจเพราะว่าอาหารไทยเนี่ย ยังไงก็ต้องใช้กะทิ เขย่าก่อนเปิดนะครับใส่กะทิครับผมใส่ประมาณหนึ่งถ้วยตวงนะครับ แล้วก็ปรุงรสครับเครื่องปรุงรสก็จะมีน้ำปลา มีน้ำมะนาวครับ คนเบาๆนะครับ พอเดือดอีกทีหนึ่งพอแล้วครับปิดไฟยกออกจากความร้อนพร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วครับผม ดูเหมือนจะเยอะนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ ทำไปเลยครับทั้งสูตรเต็มสูตรเพราะว่า ตัวเปลือกหอยนี่เขาจะค่อนข้างกินที่เยอะนิดนึงนะครับ ใส่น้ำซุปลงไปนะครับ แต่งด้วยผักชีสวยๆนะฮะใส่ลงไปเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วฮะก็เป็นรสชาติแบบไทยๆนะครับที่ผสานเมนูสองเมนูเข้าด้วยกันและนี่ก็คือต้มยำต้มข่าทะเลครับ รักชอบอาหารในรูปแบบของพลพรรคนักปรุงแฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการเราง่ายนิดเดียวครับอืม subscribe เลยครับ